เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับชบอลนะครับกับเกมตำนานมังกรหยก M นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว turn-based อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เลยนะครับก็ด้วยความที่ว่าเป็นเกมแนว turn-based เนาะก็จะมีแบบว่าหาตัวละครจัดทีมวางแผนลงไปสู้ลง dungeon นะครับแล้วก็มีระบบ PVP เปิดกาชาท้าดวลลงกิลอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าน่าสนใจมากเป็นเกมแนวจริงอีกหนึ่งเกมที่บอกเลยว่า ต้องลองมาเล่นสักครั้งนะครับผมถึงเขาจะไม่ได้จ่ายก็เถอะนะแต่ว่าผมชอบนะฮะมันน่าสนใจดีผมก็เลยมาลองเล่นดูนะครับนะฮะมีระบบหลายอย่างมากเลยนะครับระบบประมูลระบบสำนักคุ้มภัยเนี่ยมีตลาดมีโรงเตี๊ยมมีท้าดวลมีหน้าฝึกแล้วก็ dungeon นะครับผมตอนนี้ผมเล่นมาเลเวล 21 แล้วนะครับผมพลังรวมเนี่ย 46,609 นะครับแล้วก็ระบบเติมเงินระบบกาชาเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดเลยนะยังไม่ลองเปิดกาชานะคือผมรอมาเปิดในคลิปนี่แหละนะเพราะว่าตอนนี้ผมลง dungeon ไปต่อไม่ได้ตัวละครที่เขาแจกต้นเกมก็จะมี3ตัวนะครับผมไหนวะนี่เข้ามาจอมยุทธตรงนี้ก็จะมีตัวละครแจก3ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครระดับสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับก็ไม่เพียงพอต่อการไปต่อเลยครับผมตอนนี้ผมอยากได้ตัวละครระดับเทพนิยายมากเลยนะครับดูดิโคตรอลังการดูตัวละครดิทุกคน ดูแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งมาบังดิเนี่ยดูดิ ดูแบบมีอำนาจมีพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูนี่ น่ารักมากเลยอ่ะ เสื้อแดงด้วยผมชอบสาวชุดแดงนะครับผมนะครับอ่ะแล้วก็คร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะเข้ามาที่ตัวละครครับก็จะมีระบบทั่วไปครับอัพเลเวลครับผมอัพ skill ค่าฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนาการก็คือเรามีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เขากำหนดให้เนี่ยเราสามารถมาปลดได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมีตัวละครถ้ามี2ตัวนี้ก็จะบวกเกราะนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้ามีสายสัมพันธ์2ดาวเพิ่มก็อีก30อะไรประมาณนี้ครับก็จะเพิ่มไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะ5ดาวนะครับผมนะครับผมเกมนี้ก็ง่ายๆครับไม่ยากครับผมนะฮะมาสุ่มกาชาก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปลง dungeon แล้วลง PVP ให้ดูนะครับเกมนี้มันจะปลดระบบต่างๆไปเรื่อยนะตามเลเวลครับผมอย่างเช่น นี่เลเวล34นะครับสำหรับงานประชุมประลองนะครับลองคลิกดูได้ครับผมลองคลิกลองกดดูได้ครับอย่างเช่นอันนี้เวล58นะสำหรับประลองชิงชนะเลิศนะครับผมแล้วก็หนึ่งในใต้ล่างนี่ก็เวล34มันจะค่อยๆปลดไปเรื่อยนะครับโอเคกาชาก่อนเดี๋ยวไม่ได้เปิดนะครับอันนี้คือของฟรีที่ผมได้มานะครับอย่าลืมไปรับในกล่องจดหมายโดยคิดว่าน่าจะได้อยู่นะโอเคผมไม่เคยเปิดเลยนะครับผมนึกไม่ออกเลยตอนที่เปิดของฟรีเป็นยังไงมา10 ครั้งครับผมอุ้ยได้พลังเพิ่มว่ะ ขอตัวละครระดับเทพนิยายโอ้ฟ้ารัวๆและไม่รู้แอนิเมชันเฮ้ยมีสีม่วงมาตัวนึง แจม โอ้ผู้สาว มีสีม่วงมาตัวหนึ่งด้วยโอเคปึ๊บ ฟ้าเอ้ยสีทองมาอย่าบอกว่าการติดตัวแรกอ่ะโอ้โห แม่ เข้าเฟิร์มมาเชียร์นะลุง โอ้โห เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง ขอตัวนั้น เฮ้ย ไม่รู้นะตัวไหนเก่งไม่เก่งไม่รู้นะไม่รู้เลย ไม่รู้ตัวไหนเก่งแต่ว่าได้2ตัว ได้ตัวละครสีทองมา2ตัวคนดูได้สีม่วง2ตัวอีก อุ้ย
我愿替这位小兄弟收你三掌。
ผมอยากได้ตัวละครหน้าตาแบบเนี้ยแต่ว่าที่ผมเปิดให้ดูอะ นะครับเอาว่าได้ตัวสีทองมา2ตัวอันนี้มัน rate ปกติเปล่าหรือว่ามันการันตีรอบแรกเอาละได้ตัวใช้แล้วกูเอาละครับรอบ2ครับผมไป ได้พลังเพิ่มครับไม่รู้นะว่ามีแอนิเมชันในการได้ตัวละครสีทองยังไงฟ้ามารัวๆอีกแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหฟ้ากิมกี่ม่วงมาแล้วครับผมม่วงแล้วครับ1ตัว
只道是说说笑。
ผ่านไปผ่านไป ผ่านไปอุ้ยทองมาทองมาขอตัวนั้นขอตัวนั้นขอตัวนั้นไม่ใช่ว่ะโอ้ย <laughs> เป็นอาแปะวะเซาหลินเฮ้ยตัวนี้เหมือนจะเฮ้ยได้ทองอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันการตี2ตัววะ การตี2ตัวป่าวะ
如果不是我当日。
การตีมั้งเนี่ย2ตัวเนี่ยอันนี้คือไม่รู้นะว่าการันตีหรือไม่การันตีหรือว่าโชคดีก็ไม่รู้นะแล้วตัวละครสีทองมา4ตัวนะครับเดี๋ยวก่อนนะขึ้นจุดๆต้องเข้าไปรับก่อนนะครับไม่ชอบไม่ชอบคือจุดๆเฮ้ยเดี๋ยวนะผมสงสัยแล้วอันนี้มันเรียกว่าอะไรเนี่ยก่อนตำลึงตำลึง จีนเขาเรียกว่าตำลึงเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ลองเซิร์ฟใหม่อันนี้คือ เราสามารถเข้ามากดรับได้นะครับก็มีตัวละครแจกฟรีด้วยทุกคนนะครับผมวันที่2วันที่3วันที่4ก็ต้องรอต่อไปนะครับมีตัวละครแจกฟรีด้วยก็โอเคนะเป็นปกติเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมสงสัยอยู่อะตำลึงอะสามารถเอาเปิดกาชาได้ไหมเฮ้ยใช้ได้จริงๆด้วยท่านผู้ชมเอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับเปิดกาชา เอาให้หมดเอาให้หมด เรามีอยู่เท่าไหร่นะ4เหรอ ใช่ไหมเรามีเท่าไหร่วะ เรามีอยู่6โอเค แล้วก็ตกลงไปเลย4นะครับผมนี่ เอาอีกสักรอบหนึ่งนะครับปึ๊บม่วงมาเลยครับผมเปิดมาด้วยม่วงครับผมเปิดมาด้วยม่วงครับมาดูชื่อตรงไหนนี่เหรอเฮงซุยอิทเหรอไม่อ่านแล้วกันนะผมไม่น่าจะฉลาดเรื่องนี้ภาษาอังกฤษก็โง่ภาษาจีนก็โง่ภาษาอะไรก็โง่ครับผม โอ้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 ทองไม่มีเลยรอบนี้ เฮ้ยจะไม่มีทองเลยเหรอม่วงมา2ม่วงมา2ตัวนี้เก่งไม่รู้นะเฮ้ยทอง รอบนี้ไม่มีทองเลยครับผม10 ครั้งนะใช้ 2,800 ตำลึงนะครับในการสุ่มกาชานะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะนะครับ นี่เข้าไปตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมครับ เราได้ตัวละครใหม่มาเหรอเราเลยได้นี่เราได้มาเยอะอันนี้คือบัตรเอาไว้สุ่มกาชาเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บกันที่หลัง นี่อย่าลืมเข้ามารับตรงนี้ด้วยนะครับเลื่อนดูเลื่อนดูมันอยู่ตรงไหนนี่ไง รับของครับผมถ้าเราได้ตัวละครใหม่มานะครับเราสามารถมากดรับตำลึงตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็เหมือนกันครับถ้าเป็นเกมแนวนี้ก็ถ้าระดับ น้อยสุดก็จะได้ประมาณ 10-20 นะครับระดับสีทองมากสุดก็ได้ประมาณ 50 อย่างเมื่อกี้นะครับผมนะครับก็มากดรับกันซะนะครับผมแล้วก็ไปสุ่มกาชากันนะครับเดี๋ยวกดรับก่อน มันรับทีเดียวได้ไหมเนี่ยอ๋อมันกดสามารถกดไอ้นี่ได้นี่เห็นลูกศรข้างล่างไหมไปรับรางวัลเนี่ยมันสามารถกดได้นะครับผมจะได้ไวๆจะไม่ต้องเลื่อนหานะครับผมมีตัวละครความสัมพันธ์ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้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 ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลง dungeon แล้วก็ลงPVP ให้ดูนะครับผมเรียบร้อยครับรับหมดแล้วครับผมนะฮะ ตัวละครที่เราได้มาโอ้ อันนี้คือสีทองทั้งหมดเลยนะแต่ที่ผมบอกว่าผมอยากได้อ่ะคือตัวนี้เว้ยคนดูเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้คือมันดูอลังการแบบ ดูอลังการนะครับแต่ว่าได้มาแค่นี้ก็ถือโอเคแล้วผมไม่รู้ว่าอันนี้คือดวงดีหรืออะไรนะเราจะจัดเซตทองนะครับผมเดี๋ยวกันนะอันนี้มันคืออะไรอ่ะจึ๊บ อ๋อลงอัลบั้มภาพอ๋อลงอัลบั้มภาพ อ๋อลงอัลบั้มภาพแล้วเราก็ได้พลังด้วยครับผม นะครับ แจมแจมแจมนี่ลงอัลบั้มภาพได้พลังด้วยสรุปกูไม่ได้จัดทีมสักทีคนดูไม่เป็นไรครับเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับผมอันนี้น่าจะเฉพาะแบบว่าตัวระดับสีทองเนาะนะครับเราจะมาอัพพลังอัพเลเวลกันดีกว่าปืดเข้าไป ปืดเข้าไปตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่21นะครับผมแล้วก็อัพ skill อัพฝึกฝนก่อน นี่ อันนี้อัพไม่ได้เหรอแสดงว่ายังไม่มีของไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงด่านให้ดูก่อนนะครับผม
但愿大韩早日回军，与臣民
กดอัพตรงนี้ก็ได้นี่หว่ากูจะไปกดทีละอันทำไมวะเนี่ยโง่อย่างเงี้ยโถ่เอ้ยอันนี้ตัวละครสีอะไรวะเนี่ย
共享太平。
นี่พันธนาการครับผมอย่างเช่นตัวลิงก์อย่างนี้นะครับผมเปิดใช้ปุ๊บ เราก็จะได้โจมตีเพิ่ม25อะไรวันนี้อัพทั้งหมดเลยแล้วกันเนอะง่ายๆดีที่เก็บกดทีเดียวเดี๋ยวนะผมอัพสีทอง อ๋อสีทองอยู่นี้โอเค
识相
กดอัพกดอัพ
就把玉女心经交出来。
กดอัพกดอัพ นี่ทีเดียวเลยมันจะได้ง่ายๆครับผม
张无忌的小儿，
นี่อัพแปะ อัพแปะ
好事破我神功，
นี่รับเลย
甘心，
นี่
甘心！
โอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันเนาะนะครับสำหรับการอัพตัวละครนะครับมา เราจะมาลง PVP ให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยไป ลงด่าน dungeon เพราะว่าคือ <laughs> dungeon ผมกำลังติดอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะท้าดวลครับผมเวทีประลองครับเราพลังตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย130,000เหรอโอ้ยเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับท้าดวลคนนี้ดีอันดับ333เกมนี้จัดทีมอัตโนมัติได้ด้วยแล้วก็แสดงความเร็วได้ด้วยนะครับใครจะได้ออกซิลก่อนแต่มันเขียนว่า0หมดเลยอ่ะช่างมาแล้วกันบันทึกก่อนบันทึกก่อนบันทึกใส่ข้อความก่อน ทีม มั่ว เรียบร้อยบายกดตกลง มาครับมาดูซิว่าทีมเราจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก็มาดินี่ไง กด auto เร่งความเร็วคูณ3ได้นะครับผม แต่ถ้าในเวทีประลองแบบนี้มันจะ auto อยู่แล้วเนาะนะครับดูดิแอนิเมชันการโจมตีคือดีมากนะครับคือลื่นไหลอ่ะลื่นไหลดีผมชอบมากๆจริงๆนี่ท่าไม้ตายของตะลุงหนวด มีเกาะให้ด้วย นี่ไม่รู้นะตัวไหนเก่งไม่เก่งเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเมื่อกี้ใช้ท่าดัชนีเหรอแต่ตัวหน้าเราจะตายหาเรียบร้อยติดมึนตายแล้ว เฮ้ยแต่เรามีเกาะอยู่เรามีเกาะอยู่ ตัวสีทองเรายังถึกทนอยู่นี่เพลงกระบี่ แล้วไงต่อ <laughs> แล้วไงต่อทำไมเขาไม่เจ็บเลยวะไม่เจ็บไม่จนเลยนะ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเขาตีแรงจังวะ หัดเมตตาเหรอเมื่อกี้เนี่ยอ๋อตัวนี้เป็นตัวสร้างโล่ตัวแทงปะเนี่ย แต่ว่าคือเราตีเขาไม่เข้าเลยอะ เราตีเขาไม่เข้าเลยคนดูฮัลโหลเขาแข็งเนี่ยวะต้องใส่ PVP เราจะไม่รอดซะมั้ง โอ้โห จืบตายแต่เราเหลือคนเยอะกว่า นี่ไง เรายังมีโล่อยู่นะครับผมบอกเลยว่ายังยืนได้อีกยาวยืนได้อีกยาวอุ้ยมาอุ้ยแต่เขาหนาจังวะ มึงใส่อะไรวะเนี่ยเกาะกันกระสุนเหรอโอ้โห ดัชนีเทวะนี่ไง เพลงกระบี่ เฮ้ยจะตายแล้ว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 อีกหน่อยเดียว ยังเฮ้ยเลือดมันเด้ง เลือดมันเด้งได้ตัวกลางไงตัวเสื้อฟ้าน่ะอุ้ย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 น้องเสื้อม่วงเราจะตายแล้วน้องเสื้อม่วงจะตายแล้วเดี๋ยว ดัชนีเทวะปักปักผมไม่ตีตัวกลางก่อนวะ เพลงกระบี่ ตายแล้วครับผมอุ้ยตัวนี้แรงตัวนี้แรงไอตัวข้างบนสุดอะตัวข้างบนสุดอะแรงโอ้ยน้องเสื้อม่วงตายเอาว่ะเหลือ2-1กับน้องเสื้อแดงนี่ไงน้องเสื้อแดง เอ้ยยังเพลงกระบี่นี่เฮ้ยเมื่อกี้มันคลิป่ะวะไม่รู้นะ <laughs> จบการต่อสู้ชนะอยู่แล้วครับผมเพราะว่าคนเราเยอะกว่านะครับนี่ชนะแล้วเราก็จะได้ตำลึงมานะครับเอาไว้เปิดกาชาไม่เอาไม่ทำอื่นเราเกมแนวเนี้ยกูเปิดกาชาเดียวบอกเลยนะครับโอเคเดี๋ยว dungeon ที่ผมติดตอนนี้นะครับอยู่ที่บทที่8นะครับผมนะฮะเราก็แค่กดจืบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จัดทีมอัตโนมัติครับผมนะเรียบร้อยตกลง คือมันสามารถกดแบบว่าให้มันเล่นเองได้นะแบบว่าลงด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเองได้นะสะดวกมากนะครับผมนะฮะ กดใช้ auto skill แล้วคูณ3นะครับผมเราสามารถกดเองได้นะแต่ว่า ผมไม่ชอบกดเองเกมแนวเนี้ยอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ โหพอมีตัวเข้ามาแล้วแบบว่า ผ่านได้ง่ายเลยนะนี่เปิด map อัตโนมัตินะครับผมนะฮะระบบ auto เกมนี้ดีมากๆนะครับเราไม่ต้องมานั่งคุมอะไรเยอะแยะนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับชิวๆเพลินๆนะครับผมเก็บด่านฟาร์มของฟาร์มเลเวลอะไรเงี้ยนะครับสบายนะครับผม นะฮะโอเคนะครับก็ลงด่านประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับเกมตำนานมังกรหยกนะครับผมก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe หาโหลดได้ที่ Google Play และ Play Store เนี่ยบ๊ายบาย